สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต Opto Toys นะครับ คลิปนี้มารีวิวสำหรับตัวบิ๊กฟุตรุ่นใหม่นะฮะที่ทางร้านเอามาจำหน่ายนะครับ จะเป็นรุ่น MJX นะฮะ number ของเขาคือ 14209 นะฮะเป็นตัวของ Hyper Go นะครับเป็นตัวที่ตอนนี้นะฮิตมากนะฮะในของฝรั่งที่เขาเล่นกันนะครับสเกลเขาคือ1:14 สามารถเปิดไฟนะครับ เปิดไฟเนี่ยผ่านรีโมทได้เลย speed control ของเขาที่ให้มานะฮะเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ ESC 2ถึง3เซลล์นะ 45 แอมป์นะแล้วก็มอเตอร์ให้มาเป็นมอเตอร์ 2852 นะฮะหน้ากว้าง 28 ยาว 52 นะฮะเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ตัว servo นะเป็น servo 2.2K นะครับนี่ฮะนี่คือสภาพกล่องนี่ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะมีตัวกันโคลงมาให้นะฮะแล้วก็บล็อกกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชุดเกียร์ของเขาใช่ไหมฮะเป็นเหล็กนะครับโช้คเป็นโช้คน้ำมัน นะฮะโช้คอลูน้ำมันนะฮะแล้วก็ตัวขานะฮะเป็นงาน CVD นะส่วนงานเหล็กเหมือนกันสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะว่าให้อะไรบ้างนะครับ สเกล1:14นะฮะแต่งเต็มเต็ม full option นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ว้าว เฮ้ย step แรกนะฮะอ่ะผมพยายามที่จะ run คลิปแบบไม่ตัดต่อนะฮะเพื่อที่จะให้เห็นว่าเวลาเราแกะกล่อง unbox นะครับ มันจะมีอะไรให้บ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรเอาอะไรออกเลยนะฮะ จะให้เห็นนะครับนี่นะมันจะมาประมาณนี้แบบนี้ ถือว่าแพ็คมาดีนะเนี่ย แพ็คมาสวย สินค้าซื้อจากร้านนะคะ เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ เสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าอะไหล่ตามจริงนะครับ ตัวรถสเกล1:14นะทรง buggy นะสำหรับตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรมาอีกไหม ดูตัวรถก่อน โอ้ห่อหุ้มมาอย่างดีอ่ะ นะ โอ้ย โอ้ย หล่อกว่าในตัวรูปอีก นี่ฮะไฟหน้านะครับ นี่ฮะตัวเพลานะครับ เหล็ก อย่างหนาโช้คน้ำมัน body เปิดได้นะครับ ช่วงล่างนี่ ช่วงล่างเป็นเพจอลูด้วยนะครับเนี่ย ช่วงล่างเพจอลูปีกนกเป็นพลาสติกนะครับ นี่นะฮะ Hyper Go ดูข้างในกันนิดนึง มาดูต่อกันด้านในนะครับ คลิปล็อกนะก็จะมีตัวหนีบตัวนี้มาให้นะครับถือว่าดีเลยนะครับ เปิดมีล้อข้างหลังจำลองให้หนึ่งนะฮะ นี่เป็นไฟเนี่ยขอถอดไฟก่อนนะครับ นี่ body ของเขา ถือว่าสร้างมาแข็งแรงนะฮะมีโครงแล้วก็ body เนี่ยไม่ได้บางนะครับ body ออกหนาๆด้วย นะครับมีไฟบาร์ข้างบนนี้ด้วย อ่ะเรามาดู step นะฮะมีการโคลงนะฮะมอเตอร์นะครับ2852นะฮะ2852มี sink ระบายความร้อน นะมีพัดลมระบายความร้อนให้ speed 3 สาย 45 แอมป์รองรับแบตเตอรี่ 2 เซลล์ 3 เซลล์แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ 2 เซลล์ เป็นแบตเตอรี่ 2 เซลล์นะฮะ แบต LiPo 2 เซลล์ กี่มิลลิแอมป์ขอดูหน่อย 2 เซลล์3,000 มิลลิแอมป์นะฮะ 25 C นะสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องนะฮะทำกันน้ำมาให้เรียบร้อยนะฮะเป็นกล่องใส่ receiver อยู่ด้านใน นี่นะตัวนี้จะเป็นสายต่อไฟนะครับ servo จะเป็นตัวแนวตั้งนะฮะ ข้างหน้าก็จะมี soft กันชน นะถือว่าแข็งๆเนียนๆอยู่นะฮะข้างหลังก็จะมีนี่กันยกลักษณะนี้อยู่นะ ครับ โช้คน้ำมันอะลูนะฮะ เซ็ตมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยฮะความหนึบนะฮะนี่ฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะความหนึบ เดี๋ยวเราลอง test นะครับตัวนี้รองรับแบตเตอรี่ 3 เซลล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องว่าเขาให้อะไรอีกนะครับ ในกล่องก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะมาให้นะครับ เขาแพ็คอย่างดีเลยนะเนี่ย นะรีโมทคอนโทรลมาให้แล้วก็มีสายชาร์จแบตเตอรี่ 2 เซลล์นะฮะประแจถอดล้อ นะฮะ ประแจหกเหลี่ยม นะฮะหนูมีมาให้ครบเลยนะเนี่ย มีสปริงด้วยนะฮะสปริง มีมาให้กี่อันนะ4 อันนะฮะสปริง นะมาใส่แทนตัวนี้นะสปริงเดิมมันเป็นสีดำ นะครับสปริงตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่านะเนี่ยนะฮะเหมือนจะหนึบกว่านะครับสปริงแถมมาให้ มีปีกนกแถมมาให้ด้วยโอ้โห ถือว่า เฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ยมีปีกนกแถมมาให้ด้วยนะครับในเซตนี้ มีอะไรแถมอีกหรือเปล่า ยังมีฮะยังมีของแถมอยู่ข้างในครับ นี่ มียางแถมมาให้ด้วย เอามีแถมเยอะจังเลยเนี่ย เอามียางแถมมาให้อีก4 เส้นอ่ะ เอากับมันสิ นี่ไหม นี่ยางก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะฮะ นี่ฮะยางของเขาปะ มันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งไม่ใช่ลายนี้นะแต่ว่าใส่ด้วยกันได้ดุม12นี่ฮะนี่คือของแถม นะแถมเยอะเลยนะ แถมล้อ แถมล้อมา4ล้อ แถมปีกนก แถม สปริง นะครับ แถมมาให้ในกล่อง โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test ความแรงกันนิดนึงนะฮะ มอเตอร์รีโมทตัวนี้นะ สามารถปรับความแรงนะฮะเห็นไหมครับ มันเขียนบอกว่า 70% แล้วก็ 100% ตัวนี้นะปรับ slow อ่ะนะฮะ slow ของตัวรถนะฮะ ให้มันแบบว่าเดินหน้าเองก็หมุนแบบนี้นะถอยหลังเองก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะการปรับ trim balance นะฮะของการเลี้ยวซ้ายขวานะฮะ ข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรนะครับปุ่มเปิดปิดไฟตรงนี้ นะครับเปิดปิดไฟตรงนี้นะฮะกลไกลักษณะนี้เดี๋ยวก็ใส่ถ่านเดี๋ยวลอง test ดูครับ มาลองความแรงกันนะครับ เดี๋ยวก็ต่อแบตเตอรี่ก่อนนะฮะต่อแบตเตอรี่ที่ตัวรถเป็นปลั๊กดินแดงนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทนะครับผมก็เปิดแบบ 100% เลยนะฮะ เปิด 100% นะครับ จากนั้นก็เปิดรีโมทเปิดที่ตัวรถ โอเค ดูการทำงานของเขา นี่ฮะดูการเลี้ยว ชักเลี้ยวที่ให้มานะ ตัวสีแดงตรงนี้ก็เป็นอลูนะครับเนี่ยนี่ฮะเห็นไหมฮะ ชักเลี้ยวนี่นะครับ เดี๋ยว servo นะฮะการดีไซน์เนี่ยถือว่าก็ดีอยู่นะ โอ้ยมอพัดลมเงียบมาก นะฮะเราลองดูความแรงกันนิดนึงนะครับ นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะความแรงครับพี่ ดูความเสถียร3เซลล์สเกล1:14 มอเตอร์ brushless นะฮะ นี่ผมกดแบบมิดเต็มร้อยนะฮะถ้าสมมุติว่าปรับความแรง70นะฮะอันนี้คือปรับ70นะฮะ เห็นไหม แล้วมาปรับ100นี่ครับความแรง เบรกดูระบบเบรกครับ จืดเลยนะระบบเบรกเนี่ย นะฮะแล้วก็ถอยหลัง ถอยหลังก็จะช้ากว่าอยู่แล้วนะฮะ เวลาเดินหน้าครับก็ช้าช้าก่อนแล้วก็แรงครับ ผมลองกดแช่สักแป๊บหนึ่งแล้วลองดูความร้อนที่มอเตอร์นะฮะว่ามันจะร้อนมากไหม นะ ความร้อนที่มอเตอร์ ก็ปกตินะไม่ร้อนเลยเนี่ยจับมือจับได้เลยเนี่ย ถือว่าไม่ร้อนนะ speed โอเค การดีไซน์คันนี้นะฮะถ้าส่วนตัวผมนะฮะชอบในเรื่องของการ เซตนะตัวฐาน body นะครับเป็นโครงอลูมาอย่างดี ตัวล้อเนี่ยก็ดุม 12 ที่สำคัญเนี่ยเห็นนี่ไหมครับนี่กระดูกหมาเนี่ย นะครับ ข้อดีของกระดูกหมาที่เป็นเหล็กนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แบบนี้เวลาเราชนกระแทกหมูเราขับไปชนกระแทกฟุตบาทแก๊กลักษณะเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นกระดูกหมาเล็กๆอ่ะมันจะงอนะฮะแต่ว่าตรงนี้แข็งแรงครับ ดูการ soft นะฮะเวลาเราชนอึ้งเห็นไหมนี่แข็งนะครับเนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ย ก็ soft แรงมันเยอะนะครับ แล้วก็ดูจังหวะน็อตที่ใส่นะครับ นี่ servo การดีไซน์ servo ก็เห็นแปลกๆเหมือนกันนะตัวนี้ก็ servo อยู่ด้านบน servo อยู่บ้านปกติจะเห็น servo แนวนอนนะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็น servo อยู่ด้านบน นะครับ speed baud rate 45 แอมป์ตัวนี้เขาบอกว่ารองรับแบตเตอรี่ 2-3 เซลล์นะฮะ 2-3 เซลล์ receiver ของเขาจะอยู่ในนี้ทำกล่องกันน้ำมาให้นะทำกล่องกันน้ำหมายความว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะลุยน้ำได้นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ 2852 ความเงียบของพัดลมเนี่ยเห็นไหมนี่ให้เห็นชัดๆถือว่าไม่ดังมากนะฮะ การโค้งตรงนี้สีแดงเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะฮะการดีไซน์ นะครับ มันจะทำให้เวลารถเนี่ยมันทรงตัวได้ดีนะฮะ นี่ฮะใส่ body เหรอโอ้ลืมไปนะฮะใส่ body ก็หนักอยู่นะฮะมีล้อแถมมาให้ด้วยข้างหลังเนี่ย ใส่ body แล้วก็เปิดไฟดูซินะฮะเปิดไฟเนี่ยผ่านรีโมทด้วยนะครับ ไฟนี่สำคัญนี่ผมเคยแจ้งไปในไฟสำคัญจริงๆนะเวลาเราเล่นกลางคืนนะครับ เล่นกลางคืนเนี่ยเปิดไฟเนี่ยโอ้โหสว่างเลยแหละ แล้วเล่นสนุกกว่าเดิมนะเวลาเราเปิดไฟก็กดนี่นะ ปิดเปิดไฟผ่านรีโมทนะครับกลางวันไม่อยากเปิดก็ปิดก็ได้นะเปิดไฟกลางคืน เนี่ยไฟติดสว่าง นี่ครับ รีวิวแบบละเอียดกันให้เลยสำหรับตัวนี้ครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะสเกลของเขาคือ1:14ต้องบอกได้ว่า คุ้มค่าคุ้มราคามีล้อมาให้ด้วยมี อะไรมาให้ด้วยสำหรับตัวนี้ครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ